คุณเพชรคะวันนี้เปิดสองโปรเจกต์ยักษ์เลย
ครับผม
ค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณเพชร
ก็เรื่อยๆสบายดีครับคือ
เดี๋ยวเรียกอะไรดีที่เราสนใจอยากจะแบบมาทำมาจับด้านนี้คือยังไงอะคะ
คือผมเคยทำมาเก่าแล้วครับ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะครับ แล้วก็
หนัง
ทำหนังมาครับ แล้วก็เห็นว่าช่วงนี้ละครหรือหนังก็มีความเปลี่ยนแปลงไปครับก็เลยลองกลับมาทำใหม่ดูอีกรอบนึงครับผม
สองโปรเจกต์เนี้ยค่ะ มันพิเศษมันน่าสนใจยังไงคะคุณเพชรถึงได้ถึงเราถึงได้แบบหยิบมาเป็นสองโปรเจกต์โปรเจกต์เปิดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ความน่าสนใจผมว่าให้คุณแป้งเป็นคนอธิบายดีกว่าครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดครับ
อ่าโอเคเอาแป้งแป้ง
ก็เอ่อสองโปรเจกต์มีความน่าสนใจนะคะมันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนาะคือตอนแรกเราที่ตอนที่เราตัดสินใจว่าจะทำซีรีส์แล้วก็หนังก็คือเราประชุมกันหลายรอบมากบทก็คือมาให้เราดูหลาย ๆ รูปแบบมีทั้งแบบรักใสๆหรือว่าแบบวัยรุ่นทั่วไปแต่เราแบบเราก็มองดูว่าแบบเรื่องอะไรที่มันมีอยู่ในท้องตลาด เราก็พยายามจะทำเรื่องอะไรที่มันแบบไม่ได้มีอยู่อย่างที่เราเห็นตามแบบตามตามในในในหน้าท้องตลาด เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยน่าสนใจยังไงอยากจะให้ไปดู เพราะว่าหลาย ๆ คนจะคาดเดาไม่ได้ว่าเรื่องเนี้ยมันมันเกิดอะไรขึ้น มันจะมีทั้ง
อ่า
trailer มันจะมีความยูริ มันจะมีทั้งความวายวายคือมันผสมผสานทุกอย่างเข้ามาอยู่ในเรื่องเดียวกัน ซึ่งแต่ละคนก็จะได้ feel ฟินกันในแต่ละแบบอะไรอย่างเงี้ย เป็นการฟินแบบซาดิสซาดิสนิดหน่อย
ก็คือเราอยากให้มันมีครบรสในนั้นใช่ไหมเราก็เลยมีทั้งวายมีทั้งยูริมีทั้งพระเอกนางเอก
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
อืมอ่ะขอย้อนไปนิดนึงทั้งสองท่านมาเจอกันได้ยังไงคะถึงได้มาแบบจับมือกันทำโปรเจกต์
ทำบุญเนาะหลังๆ เราทำบุญกันบ่อยแล้วก็ไปไหว้หลวงปู่ศิลาค่ะ
ทำทำบุญครับ
แล้วก็เหมือนเราก็เลยเหมือนแบบคุยกันว่าเอ๊ะพี่เพชรถ้าเกิดว่าแบบ ไม่กลับมาทำหนังหรอเพราะเรารู้ว่าเขาเคยทำหนังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคุยกันไปคุยกันมาก็เลยแบบเออลองลองเปิดดูสักโปรเจกต์หนึ่งไหมตอนแรกก็เริ่มจากซีรีส์ก่อนไปไปมามาพี่เพชรก็เริ่มแบบหนังด้วยเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่าแล้วแต่ค่ะถ้าเหมือนเหมือนไฟพี่เพชรมาเนาะก็เลยแบบโอเคไหนๆก็ลุยเราก็ลุยเลยละกันสองโปรเจกต์ไปเลย
อ่า เป็นลักษณะกันยังไงพี่เพชรเป็นนายทุนเป็นคนแบบหรืออะไรพี่แป้งเป็นผู้จัด
ร่วมกันทำค่ะ
ร่วมกันทำเลยก็คือเป็นหุ้นส่วนเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋ออันนี้คือเป็นสองโปรเจกต์
พี่พี่เพชรยิ้มแปลก
สอง เป็นสองพี่เจอ่ะคุณแม่มีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เอาไม่เป็นไรอ่ะพี่แป้งมาร่วมโปรเจกต์มาร่วมทำโปรเจกต์ด้วยกันนะเป็นไงบ้าง
ๆเออนึก
ก็ดีใจฮะที่ได้แป้งมาช่วยครับ เพราะว่าช่วยแบ่งเบาในส่วนที่ผมทำไม่สามารถจะทำได้ไปได้เยอะเลยครับครับผม
คือเพราะเขามีประสบการณ์
ก็
จริงๆก็ร่วมๆกันหมดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบอย่าง production Operation หน้ากองอะไรเงี้ยแป้งก็จะแบบถ้าแป้งว่างแป้งก็จะไปให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเรื่องบทเรื่องอะไรก็มีเสนอไอเดีย cast ตัวนักแสดงก็นำเสนอว่าเอ๊ะคนนี้ไหมกันดึงทีมงานต่างๆ มาช่วยหรืออะไรเงี้ยเราก็ทำงานร่วมกันพี่เพชรเขาก็จะมีคนที่เขาเคยมีประสบการณ์ได้ทำงานร่วมกันมาเขาก็ดึงฝั่งเขาแป้งก็ดึงฝั่งที่เราคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบก็เลยเหมือนเหมือนแป้งก็มาเรียนรู้ไปในตัวเนาะเพราะว่าแป้งก็ไม่เคยจัดมาก่อนก็ขอบคุณพี่เพชรที่ให้โอกาสแล้วก็เชื่อมั่นว่าแบบเราสามารถทำได้ก็คือ พอมาทำโปรเจกต์นี้มันก็เหมือนเราก็ทำไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็เอาประสบการณ์ที่เราเคยทำมาก็นำมาใช้ด้วย
มีการแชร์ความคิดเห็นกันใช่ไหมคะปกติ ว่าเราจะทำอะไรยังไง หรือว่าพี่เพชรให้อำนาจการตัดสินใจเป็นของแป้งเลยในเรื่องของงาน
ส่วนมากจะแชร์ความแชร์ด้วยกันตลอดครับ
อ่า
แต่ว่าแป้งก็ตัดสินใจเองคนเดียวได้สบายครับผมครับผมครับ
แสดงว่าฝีมือหรืออะไรต่างๆเขาแบบเราไว้ใจได้เลย
ก็ถ้าไม่ไว้ใจก็ไม่ร่วมงานกันตั้งแต่ต้นนะครับผมครับ
อ๋อ ขอขอลง in detail นิดนึงนะคะ อย่างซีรีส์แป้งรู้สึกว่ามันน่าสนใจไงเราถึงหยิบเรื่องนี้มามามาทำ
มันเป็นเอ่อเรื่องใหม่ที่เขียนขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ความน่าสนใจของมันคือเราจะคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็คาดเดาไม่ได้ว่าคนไหนคู่ใคร แล้วเราก็คาดเดาไม่ได้ว่าแบบเอ๊ะตอนจบมันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นมันมันจะมันจะทำให้เราเหมือนคือแป้งอ่านบทแป้งก็รู้สึกว่าแป้งอ่านแล้วแป้งก็อยากรู้ว่าตอนต่อไปคืออะไร อยากจะรู้ว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วสรุปมันคืออะไร คือขนาดเราอ่านเรายังรู้สึกว่า เออคล้อยตามแบบคิดไปด้วย คือคนดูจะได้ร่วมคิดไปด้วย ร่วมเดาไปด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหมือนนั่นแหละ มันแปลว่าอันนี้คือความน่าสนใจของซีรีส์
เพราะว่านักแสดงเมื่อกี้ spoil กันว่าไม่มีคนดีในเรื่องเลย
เออ
เอาซีรีส์ก่อน เออ
เหมือนมนุษย์ทั่วไปค่ะ ไม่ได้ไม่ได้มีใครดีร้อย
อ่าอย่างภาพยนตร์
อย่างภาพยนตร์แป้งพูดเรื่องซีรีส์เยอะแล้วเดี๋ยวให้พี่เพชรพูดบ้าง
อะภาพยนตร์ค่ะพี่
เดี๋ยวจะกลายเป็นแป้งพูดคนเดียว
น่าสนใจยังไงเรื่องนี้พี่เพชรถึงได้แบบหยิบมาทำเป็นเรื่องแรกของโปรเจกต์เรา
ความจริงภาพยนตร์หรือซีรีส์เอ่อปัจจุบันมันก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับ
ค่ะ
แต่ในตัวบทที่เอ่อถามผมมาเนี่ยภาพยนตร์ค่อนข้างที่จะลง detail หรือว่าสร้างเลยขีดที่ซีรีส์จำกัดของซีรีส์ไปได้ครับ แต่ก็เหมือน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 เดิมฮะคือคนเราก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีการเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนสามคนที่ทรยศหักหลังทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับครับผมก็สนุกน่าติดตามครับ ต้องรอติดตามชมในโรงครับผม
เพราะอย่างได้พี่นกฉัตรชัยมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้แบบยังไงคะพี่เพชรคนต้องเป็นคนนี้เลยใช่ไหม character
ก็นั่นนั่นแสดงว่านั่นแสดงว่าบทต้องน่าสนใจถูกไหมครับ ไม่งั้นระดับพี่นกก็คงไม่มาร่วมงานด้วยครับผม
อืม
แสดงเรื่องเออเรื่องบทเรื่องอะไรอย่างงี้คือเพชรคือเป็นคนรวมเรื่องมาเองหรือว่ามีคนมาเสนอบทแล้วเราหยิบมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเป็นบทที่เอ่อทางบริษัทได้ทำไว้แล้วอะฮะตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับแล้วก็หยุดไปครับ
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญตอนนั้นซีรีส์เอ่อทำทำไปแล้วก็ค่อนข้างจะกลัวว่ามันจะล่าช้า แล้วก็ทีมงานจะสะดุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยหยิบโปรเจกต์ของหนังเข้ามาทำพร้อมกันครับ ก็เลยเลยเลยต้องเปิดกล้องไล่เลี่ยกันครับผม
อย่างซีรีส์ค่ะแป้ง ดูได้ทางไหนบ้างเอ่ย
รอติดตามค่ะ
อ๋อติดตามยังไม่สรุปใช่ไหมคะ
ยังไม่ยังไม่เฉลย
อ๋อยังไม่เฉลย
ยังไม่เฉลย ให้รอติดตาม
แต่ว่าน่าจะ น่าจะได้ดูภายในอย่างซีรีส์น่าจะได้ดูภายในปีนี้ไหม
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราถ่ายทำเสร็จแล้วน่าจะให้คำตอบได้ค่ะ ว่าจะได้ดูช่วงไหนพอดีว่าตอนนี้ยังถ่ายไม่เสร็จเราเลยไม่กล้าพูดเดี๋ยวอาจจะตัดต่อมาดู first draft มีปัญหาต้องแก้อะไรใดๆหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องต้องยังไม่กล้าพูดตอนนี้เดี๋ยวเกิดเลื่อนเกิดอะไรเดี๋ยวขอให้มันชัวร์แล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าจะจะ on ประมาณตอนไหน
timing อะไรจะก่อนคะระหว่างหนังกับซีรีส์
อันไหนจะได้ดูก่อนกัน
ผมคิดว่าซีรีส์ครับ
คิดว่าซีรีส์โอเค
ครับผม
อันนี้คือเป็นสองโปรเจกต์แรกโปรเจกต์ตามมาที่จะตามมามีมีในใจหรือยังคะคุณเพชร
มีแล้วครับผม
มีแล้วด้วย
ครับ ซีรีส์ไม่ได้จบแค่นี้ครับ มันมีต่อไปอีกเยอะครับ ครับผม ครับ
แสดงว่าคือเป็นงานแบบว่าที่วางไว้แบบในใจเราได้
planning ไปตอน planning ไปข้างหน้าอีกประมาณสองสองปีกว่าๆครับ
ไหน
แปลว่าอาจจะมีเป็นเหมือนซีเป็นเป็นซีซั่น
ครับ เออซีรีส์ทั้งทั้งทางทั้งทางซีรีส์แล้วก็ทางทางหนังนะครับ ได้มีหมดบทภาพยนตร์หรือบทของซีรีส์รอไว้อยู่แล้วครับผมครับ
ก็แป้งก็เป็นคนลุยเหมือนเดิมลุยต่อยาวๆแล้วยังเราแบ่งเวลามาทำงานแล้วคุณลูก
เหมือนเดิมค่ะ ก็จริง ๆ ก็ยังก็ยังแบ่งได้นะคะ เพราะว่าพอทำงานเสร็จกลับบ้านไปก็เอาลูกนอนอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็เอาลูกไปกองบ้างอะไรอย่างเงี้ยประชุมก็หิ้วลูกมาด้วย
ขออนุญาตถามแล้วเรื่องทุน ระหว่างทั้งซีรีส์แล้วก็หนังภาพยนตร์โปรเจกต์นี้คือเรางบระวางไว้เท่าไหร่กันบ้างคะ
บอกได้ไหมคะคุณเพชร
มันมันมันยังไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็ยังไม่นิ่งนะครับ
อ๋อ
ก็ขออนุญาตยังไม่บอกดีกว่าครับผม
เราไม่บอกเราไม่บอกเราไม่บอกขอเป็นขอเป็นข้อมูลภายใน
ครับผม
แต่ว่าคุณเพชรก็คือดูที่แบบเราไม่ได้ fix ตัวเลขใช่ไหมเราดูที่ความแบบ
fix ค่ะ fix fix fix
เอา fix
ก็คืออยู่ที่แปดหลัก
เอาแปดหลักอยู่แล้วครับ
แปดหลัก
ครับผม
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่
ขอ
ขอบคุณครับ
ะ
insert ขอมองตรงหน่อยนะคะ